ครับคุณผู้ชมวันนี้ จะมารีวิว eloop ครับ power bank eloop แนะนำ power bank eloop รุ่น e สิบสอง ครับมาแนะนำ ใช้ได้ดีเลยครับ สำหรับคนที่หาอยู่นะครับจาก Lazada ครับผมใส่ละ นี่กล่องโฟกัส นี่นะครับ จาก Lazada ใช้หนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันมิลลิแอม ใช้ดีอยู่นะครับ ไว้ใช้กันได้ครับผมนี่ครับในชุดมี นี่ นี่มาอย่างนี้แนะนำครับผมสำหรับคนที่อยากได้ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียจากเขานะครับ ได้มาราคาถูกมากครับสองร้อยห้าสิบหกบาท นี่ถุงยังอยู่นี่เลย ประกันหนึ่งปีด้วยผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียครับแต่ของมันดีครับ สำหรับใครแบตเสื่อมนี่แนะนำเลยครับ เนี่ยโอเคเลยครับสี่สี่ช่องอ่ะผมครับวันนี้จบการนำเสนอเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย